ผม
ในนามเครือข่ายเกษตรกรรุ่นใหม่ภาคใต้ตอนล่างนะครับผมก็เป็นการข่ายเกษตรของ กลุ่ม Smart Farmer โดย ได้พัฒนาเชื่อมโยงเครือข่ายด้านการ ของเครือข่ายเกษตรกรรุ่นใหม่ก็มีจาก จากจังหวัดนราธิวาสในเรื่องของการปลูกสลัดอินโดจังหวัดตรังในเรื่องของ การผลิตเห็ด เห็ดแดงน้ำผุดนะครับแล้วก็จังหวัดพัทลุงแล้วก็ปลูกหวายในเรื่องของผักไฮโดรโปนิก ก็กลุ่มของสตูลแล้วก็ปัตตานีในเรื่องของข้าวอินทรีย์นะครับ ก็กลุ่มของ Young Smart Farmer นั้นได้เชื่อมโยงเครือข่ายในเรื่องขององค์ความรู้แล้วก็ในเรื่องของการตลาดทุกจะ ประชุมเครือข่ายกันทุกสองเดือนนะครับ
ครับ ผมในนามของตัวแทน Young Smart Farmer นะครับ อยากจะ มีเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรนะครับอยากที่จะฝากฝังในฐานะน้องใหม่ของวงการเกษตรนะครับ ปัญหาวงการเกษตรก็คือ หนึ่งงบประมาณที่เกี่ยวกับการเกษตรขอให้ เปลี่ยนแปลงมาขึ้นตรงกับสำนักงานเกษตรห้ามโอนย้ายเข้าสู่การปกครองส่วนท้องถิ่นเด็ดขาดเพราะว่า ไม่สามารถถึงมือเกษตรกรโดยตรงได้ นะครับข้อที่สองการศึกษาวิชาการเกษตรเนี่ยสมควรที่จะบรรจุให้เป็นภาควิชาบังคับ จนไปถึงระดับปริญญาตรี นะครับเพราะว่าเกษตรกรรุ่นใหม่เยาวชน ขาดหายไปหมดแล้ว นะครับ ตอนนี้เหมือนครูสอนเกษตรเนี่ยมาให้เด็กตอนกิ่งเนี่ยเอากิ่งตอนไปตอนแต่ตอนเองไม่เป็น นะครับอยากให้กระทรวงศึกษาได้ รับเรื่องนี้ไว้ด้วย และอยากให้กวดขันเรื่องการใช้สารเคมีที่ออกสื่อต่างๆในทีวีเช่นว่าการแข่งขันชกมวยอะไรพวกนี้ครับสารเคมีปราบศัตรูพืชที่จูงใจนะครับขอให้ท่านลงควบคุมหน่อยนะครับ แล้วก็ขจัดระบบพันธสัญญาเกษตร ที่เกษตรกรรุ่นใหม่ที่เจอมากที่สุดก็คือพันธสัญญาเกษตรทั้งเรื่องปัจจัยการผลิตเช่นว่า บังคับราคาปุ๋ยอะไรพวกนี้ผูกขาดนะครับตลอดจน ถึงการตลาดออกจากระบบการเกษตรนะให้เกษตรพึ่งพาตนเองได้แล้วก็ ช่วยเหลือเป็นเชื่อมโยงเครือข่ายเองได้นะครับ ข้อที่ห้าขอให้สานต่อโครงการ Young Smart Farmer รุ่นหลังต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับ ครับขอบคุณครับ
เชิญค่ะเชิญชิดเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ